ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอมากพอไหม เดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษเผยปารีส แซงต์ แชร์กแมงเดินเกมทาบซื้อมาร์คัส แรชฟอร์ดแล้วเสนอเงินก้อนโตให้แมนเต็ดพิจารณาขายสตาร์ทีมชาติอังกฤษให้ย้ายมารับภาระแทนคลียัน เอ็มบัปเป้ แรชฟอร์ดตกเป็นข่าวกับเปแอสเชอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในสมัยนี้ที่แชมป์ลีกเอิงจ่อเสียกองหน้าตัวกลั่นให้กับเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวกระทั่งล่าสุดเมื่อ สิบสาม มีนาคมสื่อเมืองผู้ดีเผยว่าทีมเงินถังของฝรั่งเศสเสนอเงิน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ให้ผีแดงพิจารณา ก่อนหน้านี้เปแอสเชเคยพยายามเซ็นสัญญากับแรชฟอร์ดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว โดยเสนอค่าแรงให้เขาสูงถึงสัปดาห์ละ สี่แสน ปอนด์ แต่ดาวยิงทีมชาติอังกฤษตัดสินใจรับใช้ต้นสังกัดต่อไป และระเบิดฟอร์มกระทุ้งได้ สามสิบ ประตูเมื่อซีซั่นก่อน นอกจากนี้หัวหอกวัย ยี่สิบหก ปียังต่อสัญญาใหม่กับเรดเดวิลไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปดโดยเขาได้รับค่าแรงสัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ แต่มาถึงซีซั่นนี้เขาสอยตาข่ายได้แค่ เจ็ด ประตูจาก สามสิบสี่ นัด แถมก่อคดีเมาหนักขณะท่องราตรีที่เบลฟาสต์จนพลาดการซ้อม และโดนตัดออกจากทีมในเกม เอฟ เอ คัพนัดบุกไปเยือนนิวพอร์ตเมื่อเดือนมกราคม อย่างไรก็ดีคาดว่าเปแอสเชน่าจะต้องเพิ่มเงินมากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์จากข้อเสนอแรก เนื่องจากแมนเต็ดมองว่าแรชฟอร์ดมีค่าตัวในระดับเกือบ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แม้สโมสรอาจพิจารณาขายเขาแลกกับการรับทรัพย์เพื่อลดภาระรายจ่ายไม่ให้ละเมิดกฎ Financial Fair Play แชร์เมาส์ซบผีอาจไม่ใช่เหตุผลเรื่องฟุตบอล สื่อท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์เปิดเผยว่าการย้ายทีมของเมสันเมาท์มายังแมนเต็ดอาจไม่ได้มาจากเหตุผลด้านฟุตบอล เมาท์ย้ายจากเชลซีมายังยูไนเต็ดด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากนักเตะและสิงห์บลูล้มเหลวจากการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไป ดาวเตะทีมชาติอังกฤษเป็นที่ต้องการของอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลก่อนที่เขาจะเลือกไปยังผีแดงด้วยสัญญา ห้า ปี มูลค่า สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ พร้อมออปชั่นที่สามารถขยายเพิ่มได้อีกปี ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นการเซ็นสัญญาแรกของเอริค เทน ฮากในซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่กลับมีบทบาทต่อทีมเพียงเล็กน้อยจากอาการบาดเจ็บหลายครั้ง ซึ่งทำให้เขาลงเล่นเพียงแค่ สิบสอง เกมรวมทุกรายการ โดยนัดล่าสุดเกิดขึ้นในเกมพบลูตันเดือนพฤศจิกายน ก่อนจะได้รับบาดเจ็บขณะซ้อม รายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์รายงานว่าเพื่อนร่วมทีมปัจจุบันได้ก่อให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับแรงจูงใจเบื้องหลังการย้ายทีม พวกเขารายงานว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดกับหนึ่งในผู้เล่นของยูไนเต็ดอ้างว่าข้อตกลงนี้ไม่ใช่เหตุผลด้านฟุตบอล เมื่อย้ายขึ้นเหนือเมาส์ยอมรับว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะออกจากสโมสรที่คุณเติบโตมา หลังจากที่แฟนบอลพอร์ตสมัธตั้งแต่เด็กอย่างเขาย้ายมาอยู่เชลซีตั้งแต่ หก ขวบ และใช้เวลาที่นั่นทั้งหมด สิบแปด ปี แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ได้อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่าทีมงานของยูไนเต็ดกล่าวว่าเมาท์มีความอ่อนไหวเกี่ยวกับการย้ายออกจากเชลซีของเขาโดยสังเกตว่าเขาไม่ได้ออกสื่อใดๆนอกเหนือจากช่องทางการของสโมสร นับตั้งแต่เข้าร่วมทีมผีแดง เมาท์กลับมาซ้อมในวันอังคารหลังจากต้องพักสี่เดือนโดยอาการบาดเจ็บที่น่องและแน่นอนว่าจะฟิตทันเกมที่ยูไนเต็ดจะไปเยือนถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในพรีเมียร์ลีกวันที่สี่เมษายน ผีอาจไม่กล้าไล่เทนฮากหวั่นผิดกฎการเงินแมนยูไนเต็ดอาจไม่กล้าปลดเอริค เทนฮากออกในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากข้อตกลงของกฎทางการเงินตำแหน่งของเทนฮากในฐานะผู้จัดการทีมยูไนเต็ดยังคงอยู่ภายใต้ความกดดันท่ามกลางฤดูกาลที่ปั่นป่วนซึ่งทำให้ทีมหล่นไปรั้งอันดับหกของพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามรายงานจากเดอะไทม์เปิดเผยว่าการไล่กุนซือรายนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะทั้งเขาและทีมงานโค้ชมีค่าชดเชยที่สูงมาก กุนซือวัย ห้าสิบสี่ ปีได้รับคำเตือนว่าผีแดงอาจถึงขีดจำกัดการใช้จ่ายที่ได้รับอนุญาตภายใต้กฎกำไรและความยั่งยืนในเดือนมกราคมนั่นคือสาเหตุที่ทำให้อดีตนายใหญ่อาแจ็กซ์ไม่ได้รับอนุญาตให้เซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่ ดังนั้นเจ้าของร่วมคนใหม่อย่างเซอร์จิมแรตคลิฟจะต้องตัดสินใจว่าการไล่เทนฮากออกและการสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่จะคุ้มค่าหรือไม่เนื่องจากมีค่าชดเชยที่สูงถึงสิบล้านปอนด์เลยทีเดียว แรตคลิฟจะต้องคำนึงว่าสโมสรต้องการเงินเพื่อสรรหาผู้เล่นและทีมงานใหม่ ผีแดงกระตือรือร้นอย่างมากที่จะนำแดนแอชเวิร์ธมาเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลคนใหม่แต่นิวคาสเซิลก็ต้องการค่าชดเชยถึงสิบห้าล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามเทนฮากได้รับความเคารพอย่างดีจากบอร์ดบริหารของอินนีออสและรู้สึกว่าเขาได้รับความช่วยเหลืออย่างจำกัดก่อนที่เซอร์จิมจะมาถึง นั่นคือเหตุผลที่หัวหน้าสโมสรคนใหม่รวมเขาไว้ในการสนทนาล่าสุดเกี่ยวกับฤดูกาลหน้า กระนั้นก็ตามเทนฮากอาจถูกสำรวจอย่างเต็มที่หากยูไนเต็ดไม่สามารถพาทีมผ่านเข้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าโดยปัจจุบันผีแดงมีแต้มห่างจากแอสตันวิลล่าทีมอันดับสี่อยู่แปดคะแนน ยอร์กเชียร์ผีตั้งซีดานคุมทัพหากปลด อี ที เอช ดวยอร์กอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าซีเนดีนซีดานเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปของสโมสร หลังจากประสบความสำเร็จในฤดูกาลแรกในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เอริค เทนฮากและลูกทีมของเขากลับทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในฤดูกาลนี้หลังรั้งอยู่อันดับหกโดยมีประตูได้เสียอยู่ที่ศูนย์ประตูทางด้านยอร์กเชื่อว่าจะมีคำถามอย่างมากถึงอนาคตของผู้จัดการทีมชาวดัตช์ในช่วงซัมเมอร์นี้ฤดูกาลนี้มันน่าผิดหวังมากจริงๆนะเขากล่าวในการสัมภาษณ์ในรายการ Ladbrokes Fan Zone ความจริงที่ว่าเราตกรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกนั้นมันน่าผิดหวังอย่างมากในสายตาของผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอยู่ในกลุ่มที่คุณเป็นตัวเต็งอย่างมากในการผ่านเข้ารอบแบบนั้น หากเราดูจากสิ่งต่างๆในฤดูกาลนี้คุณบอกได้เลยว่าหากเราไม่สามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้มันจะเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งเลยล่ะ ขณะเดียวกันอดีตหัวหอกตรีนิแดดเชื่อว่าซีเนดีน ซีดานจะเป็นคนที่ใช่ในการเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงหากพวกเขาตัดสินใจปลดเอริค เทน ฮากออกจากตำแหน่ง ผมคิดว่าซีดานนั้นเหมาะสมที่สุดแล้วจากรายชื่อยอร์กเสริมไม่มีนักเตะคนไหนไม่รู้จักเขาเมมชื่อเขาเข้ามาด้วยประวัติผลงานของเขาเขาจะได้รับความเคารพโดยทันทีเพราะทุกคนรู้ว่าเขาคือใครสำหรับผมเขาเหมาะสมที่สุดแล้ว อย่างแรกเลยคุณมองไปที่ความสำเร็จและผลงานของผู้จัดการทีมเขามี character ที่เข้มแข็งไหมและวิธีการเล่นของเขาเป็นอย่างไร คุณต้องการคนที่ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะเรารู้ว่ามีนักเตะหัวสูงอยู่บ้างในห้องแต่งตัวสโมสรใหญ่ๆเป็นอย่างนั้นเสมอดังนั้นคุณต้องมีคนที่สามารถจัดการเรื่องนั้นได้ขณะเดียวกันก็นำปรัชญาการเล่นบางอย่างมาใช้ด้วย นักเตะที่ฝ่าฝืนและทำผิดกฎเรื่องเหล่านี้ไม่สามารถต่อรองได้สำหรับผู้จัดการทีมและคุณต้องจัดการเรื่องพวกนี้ตั้งแต่แรกเริ่มดังนั้นคุณต้องถามว่าใครที่จะสามารถเข้ามาและทำเรื่องพวกนี้ได้ทั้งหมด ยอร์กยังออกโรงเตือนอดีตต้นสังกัดของเขาให้ล้มเลิกความคิดที่จะทาบทามเกรแฮม พ็อตเตอร์อดีตกุนซือของเชลซี ในการเข้ามารับตำแหน่งกับทีมภายหลังความล้มเหลวของเขากับสิงห์บลู มีใครคนอื่นไหมที่ยังว่างงานอยู่ในตอนนี้ยอร์กเสริม พวกเขาพูดกันถึงเกรแฮม พ็อตเตอร์ผมคิดว่าเด็กๆในทีมต้องพูดถึงเขาอย่างแน่นอนหากดูจากผลงานที่เขาทำกับเชลซี เห็นด้วยไหมอดีตแข้งแมนยูชูคอบบี้ไมนูเทียบชั้นตำนานดัชเวสบราวน์อดีตกองหลังทีมแมนเต็ดออกโรงยกย่องคอบบี้ไมนูมิดฟิลด์ดาวรุ่งของผีแดงว่ามีลีลาการเล่นละม้ายคล้ายกับคาเลนเซดอฟอดีตสตาร์ดังทีมชาติฮอลแลนด์ ไมนูเจ้าหนูวัย สิบแปด ปีก้าวขึ้นมาเป็นสมาชิกทีมชุดใหญ่ของแมนเต็ดในซีซั่นนี้อย่างเต็มตัวแล้วจากการผลักดันของเอริค เทน ฮากกุนซือชาวเมืองกังหันลมและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกระทั่งมีข่าวว่า ผีแดงเตรียมเสนอสัญญาใหม่ให้กับเขา ต่อผลงานที่ยอดเยี่ยมของไมนูล่าสุดเมื่อ สิบสาม มีนาคม บราวน์อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษชี้ว่าสตาร์วัยละอ่อนมีลีลาการเล่นที่คล้ายคลึงกับเซดอฟและจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่แมนเต็ดเปิดบ้านสยบเอเวอร์ตัน สองต่อศูนย์ เด็กปั้นของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดถูกส่งลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีก สิบสอง นัดติดต่อกันแล้ว คุณรู้อะไรไหมผมเฝ้าดูเขาตั้งแต่ในทีมเยาวชนแล้วเขานิ่งมากและผมรู้ว่าจะมีคนพูดถึงเขาอย่างมากมายแน่นอนบราวน์ในวัย สี่สิบสี่ ปีกล่าว สำหรับผมผมคิดว่าเขาเล่นได้เหมือนกับคลาเรนเซดอฟไม่ว่าจะเป็นลีลาการวิ่งการเข้าหาบอลการสกัดบอลผมเคยเล่นกับคลาเรนสองสามครั้งและเขามีคุณภาพสูงมากเขาตัวใหญ่แข็งแกร่งและทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบเขามีความนิ่งเช่นกันในการเล่นให้กับทีมใหญ่และในเกมใหญ่ สำหรับผีแดงถึงขณะนี้รั้งอันดับหกของตารางพรีเมียร์ลีกโดยมีแต้มตามหลังแอสตันวิลล่าทีมอันดับสี่อยู่แปดแต้มหลังจากเอริค เทน ฮากพาทีมแพ้เกมลีกในซีซั่นนี้ สิบเอ็ด นัดแล้วมากกว่าซีซั่นก่อน สอง นัด ทนอยู่ทำไม ดไวท์ ยอร์กกระตุ้นแฮร์รี่แม็กควายย้ายหนีแมนยู ดไวท์ ยอร์กอดีตกองหน้าทีมแมนเต็ดลงความเห็นว่าแม็กควายอดีตกัปตันเรดเดวิลสูญเสียความเคารพในห้องแต่งตัวไปแล้วหลังจากเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ยึดปลอกแขนของเขาไปมอบให้กับบรูโน่ แฟร์นันด์ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสก่อนเริ่มซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ขณะเดียวกันแม็กควายตกเป็นตัวสำรองของโรงละครแห่งความฝันโดยเขาเป็นตัวเลือกอันดับสุดท้ายหากสโมสรมีกองหลังอยู่ในทีมครบถ้วนโดยไม่มีใครบาดเจ็บและได้รับความสนใจจากเวสต์แฮมสโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกแต่กองหลังวัย สามสิบเอ็ด ปีไม่ขอย้ายทีมเนื่องจากไม่ต้องการได้รับค่าแรงที่ลดลงไปกับเดอะแฮมเมอร์กระทั่งล่าสุดเมื่อ สิบสาม มีนาคมยอร์กเปิดปากแนะให้แม็กควายย้ายสโมสรในซัมเมอร์นี้พร้อมชี้แอสตันวิลล่าทีมเก่าของเขาเหมาะกับสตาร์ทีมชาติอังกฤษ แฮร์รี่แม็กควายอาจไม่เห็นด้วยกับผมแต่ผมคิดว่าเขาควรย้ายทีมแบบไม่ต้องคิดมากเขาสูญเสียความเคารพในห้องแต่งตัวไปแล้วอดีตกองหน้าสิงห์ผงาดให้สัมภาษณ์ แม็กควายเหมาะกับแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าเป็นสโมสรใหญ่และมีแนวทางที่ชัดเจนที่อูไนเอเมรี่อยากให้สโมสรเล่นอาจมีนักเตะที่เขาเพ่งเล็งเอาไว้แล้วและเราไม่รู้แต่แม็กควายสมควรเป็นตัวเลือกที่แอสตันวิลล่ามองหา อย่างไรก็ดีซีซั่นนี้แม็กควายกลับมาเป็นกำลังสำคัญของเทนฮากอีกหน โดยเขาได้ลงเล่นในทุกรายการ ยี่สิบสาม นัดแบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก สิบหก นัดและมีผลงานยิงได้ สอง ประตู หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ